จุดเปลี่ยนสำคัญการไปดื่มเหล้านะคะ ก็คือการที่เจออุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างที่กลับจากการดื่มเหล้าในตอนกลางคืน เพื่อนได้ประสบอุบัติเหตุ ก็เลยทำให้ อยากเปลี่ยนตัวเองจากการดื่มเหล้าไปทำกิจกรรมแทนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ สำหรับชีวิตในรั้วมหาลัยนะคะ ก็มีสีสัน มีกิจกรรมที่สนุกสนาน มีเพื่อน แล้วก็มีการที่เราได้ออกไปเจอสังคมใหม่ๆ อย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นการเป็นนักดื่มหน้าใหม่นะคะ ก็คือการที่มีเพื่อนชวนค่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าที่จะเข้าไป ลองในสิ่งนั้น แต่เป็นการที่เราขึ้นปีหนึ่งใหม่ๆ เราก็อยากลองอะไรใหม่ๆ ก็เลยลองไปดูกับเพื่อนครั้งแรกค่ะ ก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ส่งผลเสียกับตัวเองในหลาย ๆ เรื่องค่ะสำหรับจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หนูเปลี่ยนจาก การไปดื่มเหล้านะคะ ก็คือการที่เพื่อนได้ประสบอุบัติเหตุกลับจากการดื่มเหล้าในตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยทำให้ อยากเปลี่ยนตัวเองจากการดื่มเหล้าไปทำกิจกรรมแทนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการทำกิจกรรมจะทำให้เรา มีประสบการณ์มากกว่า จากนักดื่มสู่อาสาสมัครชวนเพื่อนเลิกเหล้านะคะ ก็คือหนูได้เปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการ มาเป็นอาสาสมัครชวนเพื่อนเลิกเหล้าค่ะ โดยการมาทำกิจกรรมต่างๆ ภายในรั้วมหาลัยแล้วก็นอกรั้วมหาลัย
สิ่งที่น้องๆชวนเพื่อนเลิกเหล้าในมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็จะเป็นขบวนการจากการชวนการออกแบบ เห็นถึงตัวเองเห็นถึงเพื่อนว่าเอ๊ะในรั้วมหาลัยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ดำรงชีวิตยังไงส่วนใหญ่ก็พากันไปกินเหล้านะครับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องปกติแต่เราไม่อยากให้เป็นเรื่องปกติ เราก็เลยชวนน้องๆแกนนำ 6-7 คนเนี่ยครับมาคุยกันว่า เราจะทำยังไง จะพากันออกจากเหล้าได้ เริ่มต้นจากการออกแบบกลุ่มเพื่อนครับว่า ส่วนใหญ่เพื่อนอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไงกันนะครับจากนั้นก็ ชวนกันมาภายใต้การเก็บข้อมูลเล็กๆว่าใครดื่มจัดขนาดไหนในแต่ละอาทิตย์ด้วยกันนะครับ พอจากนั้นมาก็เริ่มมาออกแบบกิจกรรมด้วยกันกิจกรรมที่ง่าย พูดถึงการออกไปทำจิตอาสางั้น การจิตอาสากับ ช่วงเวลาของการไปดื่มเหล้าเนี่ยมันจะแมทกันพอดีครับ วันศุกร์เราชวนกันไปเตรียมของวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ชวนกันไปทำจิตอาสานะครับงานจิตอาสาที่ทำได้ก็คือทาสีบ้างอาสาไปสอนเพื่อนบ้างอาสาไปสอนน้องบ้างในโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยวันพุธเป็นวันที่น้องๆไม่มีเรียนกันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้น้องเนี่ยจะเข้าร้านเหล้า ก็เลยมีวิธีการหรือขบวนการเนี่ยชวนวันพุธเนี่ยเป็นการคุยสำหรับทีมแกนนำหลักๆเพื่อที่จะออกแบบใน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต่อไปอะไรเงี้ยครับ พอเสร็จกิจกรรมแล้ววันอาทิตย์เนี่ยช่วงของเย็นวันอาทิตย์เนี่ยก็จะชวนกันมาถอดบทเรียนมันเกิดผลกับตัวเองอะไรบ้างชวนย้อนกลับมาหาตัวเองว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขมีอะไรบ้างดังนั้น ไม่ได้ชวนคุยเรื่องเหล้าเลยไม่ได้บอกว่าจะพาน้องเลิกเหล้าเลยแต่ขบวนการแบบเนี้ยมันทำให้น้องค่อยๆกลืนเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเลิกเหล้าโดยปริยายนอกจากนั้นนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจาก7คนเนี่ยก็จะขยายไปหา20คนที่เป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดน้องด้วยน้องจะเป็นคนไปชวนเพื่อน20คนเข้ามาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับพอทำกิจกรรมบ่อยๆบ่อยๆ โอกาสการเข้าร้านเหล้าเนี่ยก็จะเริ่มหายไปดังนั้น ขบวนการก็คือ เอาเวลาเข้าร้านเหล้ามาเป็นเวลาจิตอาสาทำด้วยกันนะครับจากนั้นก็20ก็ชวนต่อเป็น60คนดังนั้น เมื่อกลุ่มมันเริ่มขยายขึ้นผมว่าสำคัญตรงนี้ครับ เราทำจาก7คนไปหา20คน20คนไปหา60คน60คนเนี่ยเป็นพลังมากเลยกับการชวนเพื่อนเลิกเหล้าในมหาลัย
สำหรับหนูนะคะก็ทุ่มเทให้กิจกรรมมากขึ้น จนไม่รู้ว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตอนไหน แล้วก็ลืมร้านเหล้าไปเลยค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกภูมิใจกับตนเองมากๆ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ทำให้เพื่อนๆได้มาทำกิจกรรมด้านนี้มากขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์ในตัวเองมากขึ้น ในภาวะผู้นำแล้วก็การสื่อสารค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิตมากเลยค่ะ หนูอยากชักชวนเพื่อนๆให้ห่างจากอบายมุขแล้วก็มาทำกิจกรรมในด้านอาสาสมัครชวนเพื่อนเลิกเหล้ามากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับหยกนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เหมือนที่หยกสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ มาสร้างสังคมที่ปลอดภัยและห่างไกลแอลกอฮอล์ไปด้วยกันนะคะ